สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี
Until I overflow.
เอาแล้วก็อยู่กับเกม Arena Breakout กันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kimu Ra นะครับผมอ่า ปรบมือกันอีกที <laughs> เออก็กลับมาแล้วนะครับกับรายการใช้บิวมือโปรนะครับผมอ่ารายการใช้บิวมือโปรนั่นเองนะครับผมทุกคน อ่ะรอบนี้นะครับผมก็ อ่าช่วงนี้ตังผมก็ไม่ได้ไหลขึ้นไม่ได้ไหลลงแล้วมันมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ สามสิบห้า เอ็ม เนี่ยมันยังไม่ไป สามสิบหก สักทีมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> และช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เข้าฟาร์มนะครับอ่าช่วงนี้ไม่ได้เข้าฟาร์มเลยนะครับโอเคเดี๋ยว น่าจะเข้ามาฟาร์มได้แหละเพราะว่าช่วงนี้มันมีกิจกรรม Fox Sauce นะก็ผมได้ลงคลิปไปแล้วแหละทุกคนอ่าก็ ฟาร์มจากพวก อ่าล่าล่าหมาป่าอะไรเงี้ยอืมก็รวยนะมันให้เกาะสี่หมวกสี่มาเลยแล้วกันนะอ่ะ โอเคนะครับผมก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่วะ ก็ไม่รู้จำไม่ได้น่าจะสี่ใช่ อี พี ที่สี่แล้วนะครับผมกับใช้บิวมือโปรนะครับรอบนี้เราเจ็บหนักแน่นอนทุกคน รอบนี้เราเจ็บหนักแน่นอนฮะแบบสุดๆเลยก็ได้ก็ว่าได้นะทุกคนเพราะว่า เรา ถึงคราวของ H สี่หนึ่งหก แล้วทุกคน <laughs> ถึงคราวของ H สี่หนึ่งหก แล้วแล้ว H สี่หนึ่งหก นี่คือแบบว่า มันเปลืองตังค์จริงๆนะแบบแต่งดีๆแบบบิวมือโปรไม่รู้เขาแต่งมายังไงแต่แบบ มันต้องดีต้องแพงแน่เลยอะไรประมาณนี้แล้วกระสุนเราต้องเอากระสุนดีด้วยนะแบบพวกเซ็ตพวกเกาะเนี่ย อ่า ก็ H สี่หนึ่งหก นี่ผมจะขอไม่เล่นเยอะให้ดูแล้วกัน <laughs> ไม่เล่นให้ดูเยอะนะกัน <laughs> ตังน่าจะไหลใช้ได้นะทุกคน ก็อย่างที่ว่านั่นแหละครับทุกคน ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับว่าปืนเนี้ยมันจะแรงหรือเปล่าเอาจริงๆมัน โอ พี สุดแล้วนะครับใน ในบรรในบรรดาปืนทุกปืนของ อ่า Arena Breakout นะครับทุกคนใช่ก็นั่นแหละครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าบิวมือโปรเป็นยังไงนะครับตอนนี้ งบเราก็มีอยู่ ห้าแสน นะครับ หกแสน นะตีไปเลย หกแสน เพราะมัน ห้าแสนเก้า นะทุกคน ก็ ผมก็ไม่รู้จะแบบจะพูดยังไงแล้วแต่ว่า มันว่าน่าจะไม่พอนะครับ งบ ห้าแสน นี้น่าจะไม่พอแน่นอนเลยนะทุกคน ก็ จะเป็นยังไงก็รอดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูบิวมือโปรกันเลยนะครับ ว่าเขาแต่งยังไงกันบ้างนะครับผม โอเคมาครับ อัตราลั่นนะครับ อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นัดต่อวินะครับผมก็เท่าๆกับ เอ่อ เอ่อ เอ อาร์ ห้าเจ็ด เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็ เอ อาร์ ห้าเจ็ด ก็น่าจะประมาณ แปดร้อยห้าสิบ แต่ก่อนมัน เก้าห้าศูนย์ นะครับผม แล้วก็ เอฟ สองพัน ใช่อ่ะ ปืนหนึ่งอ่ะ ดูที่มันมีปืนอะไรบ้างที่อัตราลั่น มัน แปดห้าศูนย์ เอ็ม ดี อาร์ เจ็ดร้อย โอเค อ่า น่าจะมีเท่านี้แหละทุกคน น่าจะ น่าจะนะ อันนี้อ่ะเยอะ อันนี้เยอะสุดแล้ว เก้าร้อย นะครับผม ฟาร์มาสเนี่ย แต่ผม ยังไม่ได้ทำภารกิจฝ่ายแล้วมันไม่ปลดล็อกให้ดิ ปืนอื่นก็ ประมาณนี้ น่าจะเท่ากับ เอ อาร์ ห้าเจ็ด กับ เอฟ สองพัน นะครับผมที่ โอ พี สุดแล้ว นะครับผม ฟาร์มาสมัน โอ พี นะ มันแรงนะ แต่ว่า แม็ก มันน้อยนะครับผม มา มาดูนะครับในบิวมือโปรนะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ เอช โฟร์ ผมเคยแต่งไว้แล้วทุกคน ผมเคยแต่งไว้แล้วตอนตังผมอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เอ็ม ผมจำได้ตังตอนนั้นผมมี สิบห้า เอ็ม เมื่อ ปีที่แล้วนั่นแหละหลายเดือนแล้วนะครับผมตอนนั้นผมยังไม่ได้เริ่มมาทำคลิปเลย ผมเคยแต่งตอนนั้นใส่ thermal เลยนะครับทุกคน แต่งจริงตอนนั้นใส่ thermal ไปลงนะครับผมตอนนั้น thermal เป็น scope เนี่ย thermal thermal scope ใหญ่เนี่ยอยู่ที่แสนแปดนะครับผมแต่ตอนนี้ thermal scope แบบใหญ่อยู่ที่เท่าไหร่ดูนะ สี่แสนนะทุกคน ถ้าผมเก็บไว้นี่ก็คือกำไรตั้งสามแสนเลยนะ กำไรตั้งเอ้ยสองแสนกว่า อ่ะ ตีไปเลยนะครับผม อ่า โอเค ก็ ผมเคยแต่งใส่ thermal นะครับผม แล้วเป็นแต่งแบบนี้ด้วยนะครับผม โอเค แต่วันนี้เรามาในกิจกรรม เอ้ย เรามาใน รายการของเรานะ ก็คือใช้บิวมือโปรนะครับผม ดูเขาแต่งมาแบบ โอ้โห ทุกคน <laughs> ผมไม่อยากจะพากเลยนะ <laughs> ผมไม่อยากจะพากเลยนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราขอเล่นเป็นแบบประหยัดก่อนดูแล้วกันนะทุกคน ขนาดประหยัดมันก็ไม่ได้ประหยัดนะ มันก็เกือบแสนแล้วทุกคน ไม่ก็แสนเลยหรือเปล่า แสนหนึ่งเลย <laughs> อายา มันก็แสนหนึ่งเลยนะทุกคน โอ้โห แต่สโคปมันค่อนข้าง ก็ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็แต่งแต่งไป แล้วกันนะครับ หนึ่งแสนบาท ไป อ่า เจ็บหนัก <laughs> เจ็บหนักเลย <laughs> นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวลิก อ่า ลิกน่าจะมีอยู่หรือเปล่า ลิก สายโยงไม่มีว่ะ สายโยงใช้เป็นตัวนี้นะครับผม แล้วก็ ขอใช้เป็นเซตสี่ก่อนแล้วกันนะทุกคน ใช่ ขอใช้เป็นเซตสี่นะฮะ เซตสี่ เซตสี่ เซตสี่หมวกเมลอนปะ อ่ะ เดี๋ยวใช้เป็นเซตสี่หมวกเมลอนแล้วกันนะครับผมมา ก็ไม่ ถ้าแบบเจอตึงๆ เอาเจาะเยอะๆมามันก็แตกเหมือนเดิมอ่ะ ใช่ กระเป๋านี่เป็น กระเป๋านี้เลย หนัง กระเป๋าหนัง โอเค แล้วก็เรามีแม็กสำรองด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค เดี๋ยวผมขอ ทำการเอาเซฟมานะครับ ผมขอทำการซื้อเซฟมาสักเซฟหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่จริงผมกำลังเก็บซื้อกางเกงอยู่นะทุกคน ใช่ เก็บซื้อกางเกงอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวเอาเซฟมาก่อนนะครับ แล้วก็มีกุญแจผีด้วย อ่ะ มีกุญแจผีด้วย เดี๋ยวไปเปิดในโมเตลกันนะครับผม ในห้องนอนหลักเนาะ อ่า คลิปนี้อาจจะพูดเยอะนานนิดหน่อยนะ แต่ก็ต้องขออภัยด้วย นะครับผม โอเค อ่า ปึ๊บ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  ไม่รู้ว่าผ่าตัดพอไหม แต่ขอไปเพิ่มอีกสอง โอเค ประมาณนี้แล้วก็กระสุนนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นกระสุน เอ่อ เราใช้ เอช โฟร์ นะครับ กระสุนต้องดีหน่อยนะครับ เอ็ม เก้าเก้าห้า นัดละ หนึ่งพัน เอามา หกสิบ ใส่แม็กใหญ่ โอเค หกหมื่น นะครับ ตังเราเหลือ พอดีอยู่ โอเค ป้าบ แล้วก็เอามาอีกนะครับ สามสิบ นะครับ แล้วก็เอา เอ วัน มาอีก เก้าสิบ นะครับ โอเค เอ วัน ช่วงนี้ก็ค่อนข้างถูกเนาะ ครับ โอเค เซตก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน อ่ะ นี่เลยนะ เซตจะประมาณนี้เลยนะครับ กระสุนเป็นเจาะห้านะครับ เอช โฟร์ ประหยัดนะ แต่งประหยัดไปก่อนนะทุกคน ขนาดประหยัดยังแสนแล้วนะครับผม เราจะไปแมปที่เรารักกันนะครับ ก็คือพื้นที่ไร่นะทุกคน <laughs> แมปดี แมปดัง แมปเดิมที่เรารักเลย นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูในแมปกันเลยว่าเราจะได้ยิงคนหรือเปล่านะ เราจะเล่นแบบดีๆเลยนะทุกคน โอเค โอ้โห ทุกคนครับ เจอวัยรุ่นหักลำพ่อตาปืนโต เอ๊ะ ผมต้องเล่นคนเดียวเหรอเนี่ยอ้าว ให้ตายเถอะให้ตายเถอะ โอเคครับผมแต่ว่านะ เราแต่ง H สี่ มา เดี๋ยว ถ้าเป็น แบบระยะไกลสเปคสูงเนี่ยอ่าสเปคสูงระยะไกลเนี่ยเดี๋ยวขอไปคลังแสงแล้วกันนะ แต่อันนี้ขอเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนอุ้ย เปิดมาก็ไปที่โมเตลเลยนะครับผมเอากุญแจผีไปเปิดดูนะครับว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะทุกคน จะเกลือหรือเปล่าแต่เจอวัยรุ่นหักลำนี้ก็แบบ ก็นิดนึงนะเราต้องได้เล่นนิดนึงนะเล่นคนเดียวเนี่ย ทำไมเราดูวิ่งช้าๆตัวหนักๆวะ โอ้เพื่อนมันเอาเลยวะ ไม่เป็นไรเพื่อนไปก่อนเลย มา โดบเลยนะทุกคน บอทเยอะเหลือเกิน ข้างในบ้านนี่กี่ตัวเนี่ย โอเคขออนุญาตใช้กุญแจผีเปิดห้องหลักไปเลยครับกุญแจเจ็ดแสน ครับมาดูกันนะครับ เงียบ ว่าเราได้อะไร ครับสี่ช่องมาของอะไรของแดงเปล่าอู้ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่ะเปิดเซฟนี้ อันนี้อะไรขอสี่ช่องอุ้ยสองช่อง โอเค ระหว่างนี้ก็เติมกระสุน เอ วัน รอนะครับ โอ้ยมัน ยังไงวะเนี่ย เหมือนจะมีคนมาแล้วหรือเปล่า โอเค ก็พอพอได้อยู่นิดนึง เนาะ ก็เกลือฮะเซฟ เงียบ จังหวะนี้ก็ฟาร์มรอไปนะครับว่ามันจะมีคนมาหรือเปล่านะทุกคน ค่อยๆเล่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะ ไม่ต้องรีบร้อนฮะ เรารอให้ฝั่งบ้านพัก เรารอให้ฝั่งบ้านพักไล่ไหล ไหลเข้ามาตีเรานะฮะทุกคน เอ๊ะ
Enemy detected.
โอเค ตายหนึ่งฮะทุกคน คนนี่หว่า โอ้เจอแล้วมาแล้วครับทุกคน เอ้า เอ๊ะ ไม่เห็นเลย <laughs> ผมไม่เห็นเลยนะ โอ้โห แต่อย่างน้อยเราก็เอาเพื่อนมันไปหนึ่งคนนะครับทุกคน โอ้โห my god มันนั่งดักแล้วนี่หว่า โอ้โห มันดูนะฮะ มันมีกี่ตัววะเนี่ย อ๋อ เพื่อนเราตายตรงนี้ อ๋อ แล้วมันก็มานั่งดักตรงนี้ โอ้ มันมิดเสาเลยทุกคน ขาแตก มันนั่งมิดเสาเลยนะ ขาแตกเลยนะทุกคน เออ อื้อหือ my god เลยนะ <laughs> แต่อย่างน้อยก็เอาไปหนึ่งนะครับผม อ่า ตอนแรกผมนึกว่าเสียงบอทนี่เหี้ยมันเดินเหมือนบอทเลย แล้วแบบบอทก็เดินแบบกงเกงกงเกงแบบฟังไม่รู้เรื่องอะทุกคนเข้าใจปะ เออ นี่แหละครับ พื้นที่ไร่คืออันตรายอย่างหนึ่งก็คือ มันเจอพวกลูดขาบ่อยนะทุกคน ใช่ เฮ้ย เพื่อนเรามันทำเป็นดำเมี่ยมเลย สามแสนสุดท้ายกับ เอช โฟร์ ของเรา นะฮะทุกคน ขอเป็น เอาไงดีวะ สเปคสูงนี่มันเท่าไหร่ สเปคสูงนี่มันเท่าไหร่ มันสองแสนเลยเหรอ ไอ้ยา สองแสน <laughs> ไอ้ยา ไอ้ยา ไหน สเปคระยะไกลดิ เราลองระยะไกล แสนสี่ อ่ะ ไป มาฮะ ระยะไกลนะครับผมกับ เอช โฟร์ ของเรา นะครับผม แล้วก็ขอเป็นเกาะห้า หมวกห้า นะฮะ โอเคครับทุกคนก็เซตก็จะประมาณนี้หมวกห้านะครับ ก็ก็ แซด สามศูนย์แปด นะครับ ศูนย์สามแปด เออ ลืมชอบลืมนะครับ แล้วก็เป็นเกาะห้า อันตัวนี้นะครับ เกาะดำเนาะ แล้วก็ เอช โฟร์ นะครับ แสนสี่ของเรา อ่า อันนี้เป็นเจาะห้าหมดเลยนะครับ ร้อยนัดในนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น เอ วัน เนาะ แล้วก็กระสุนก็เตรียมมาประมาณนี้เลย นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูในแมปกันเลยนะครับ ก็ ขอเป็นคลังแสงแล้วกัน คลังแสงใหญ่นะครับทุกคน เผื่อแบบออกได้นะครับทุกคน ก็เป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับผมจะเล่นให้มันดีๆ คอยระวังคนนะครับ ไม่เหมือนคลิปแรกที่เราฝึกเล่นคลังแสงนะครับผมอ่า ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับผม มาครับทุกคนเราเกิดตรง ตรงไหนวะเนี่ย ตรงประตูแดงเหรอ ขอซัดแก้ปวดก่อนเลยได้ปะ เพื่อนเราเอา เอ อาร์ สามสิบ มาด้วยนะ ไประวังด้วยนะทุกคน เงียบ หนึ่งสี่เปิด หนึ่งสี่เปิดนี่มันตรงไหนวะ โอเค เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เคาะไปแล้ว เราจะเล่นแถวๆนี้นะทุกคน โอเค ข้างในเหลือตัวหนึ่งนั่นน่ะ งั้นเรารอเอาข้างในปะ เอาไอ้ตัวข้างในที่มันฟาร์มมาน่ะ โอเค ตรงโรงพยาบาลสนามมีนะทุกคน ตัว เอฟ วัน ผมนี่แบบนั่งชิลเลย กำระเบิดรอด้วย <laughs> โอ้โห คือพี่ดักสุดไง พี่ดักสุดจัดไง จะมาสับสวิตช์ตรงกลางหรือเปล่าพี่ ตอนนี้ดักสุดฮะ เหลือ สิบห้า นาทีสุดท้ายแล้ว ปิงแทบดูไม่ได้เลยนะทุกคน โอ้โห ลำบากแล้วทีนี้ เรดาร์สองตัว อ่ะโอเค เขียนเรดาร์ก็ผิดอีก <laughs> รอเรือกันลันเนาะ คืออันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะทุกคน หลายคนอาจจะแบบไม่พอใจอาจจะ หงุดหงิดว่าไอ้เชี่ยนี่ทำไมมันไม่เล่นบวกไปเลยวะ มัน ประหยัดไว้ทำไมวะ มึงกลัวอะไรวะ ติ๋มทำไมวะ อ่า ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ก็ จะไม่ชอบผมก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ผมไม่ได้ว่าเลยเรื่องนี้ จะไม่ชอบผมก็ไม่เป็นไร แต่ว่า ก็นั่นแหละตามสภาพนะผมยังฝีมือยังไม่ดีนะครับผมแล้วก็เห็นคุณค่าของตังใน Arena Breakout นะทุกคนแต่งแพงมาก็ต้องแบบเล่นแบบ safe นิดนึงเล่นแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึงติ๋มได้ติ๋มแบบติ๋มสุดอะไรอย่างงี้ดักสุดอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ นั่นแหละทุกคนก็ต้องขออภัยจริงๆถ้าใครไม่ชอบนะครับทุกคน ไอ้เหี้ยบอทเกิด หวยกูต้องเคลียร์บอทปะเนี่ยอย่านะ เหมือนบอทจะมาปะเนี่ยอย่านะบอทอย่านะอย่านะไม่อยากยิงไม่อยากยิง ไม่อยากยิงไม่อยากยิงเงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้อย่าให้บอทรู้อย่าให้บอทรู้เงียบไว้ อืม วิ่งมาสับสวิตช์เถอะ อันนี้คนหรือบอทเนี่ย ควยอย่า อย่า อย่า อย่าน้องอย่า อย่าบอทอย่าอย่าบอทอย่ายิงนะ อย่ายิงนะ บอทอย่าไอ้เหี้ยมึงรู้ดีจังวะ กูดัก เอ เอ็กซ์ อยู่เนี่ยฮัลโหล เงียบ อุ้ย โอ้โหทุกคน แสนแปดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแสนแปด อ้าวเว้ย เฮ้ย เพื่อนให้น้ำวะ งั้นผมเอาเรดาร์เลยแล้วกัน โอ้ย โคตรตรงเวลา โอ้โห ยิงไม่ตายทุกคน เชี่ย มันนั่งดักจันสุดเลยดักสุดเลย แล้วคือเราหน่วงด้วยไงเมื่อกี้มันแบบ หน่วงจริงของมันเยอะจัดอะ ผมยิงมันไม่ตายได้ไงวะเนี่ย โอ้โห โคตรเสียดายมันนั่งล่างสุดแล้วผม โอ้โห ก็นี่แหละครับ ดูสภาพผมไว้นะครับ ว่าทำไมผมถึงเล่นยังไม่เก่ง ยังไม่เน็ต ตึงสักทีนะ เพราะว่า เครื่องมันหน่วงนะทุกคน ใช่ เครื่องมันหน่วงมาก มันแบบมันหน่วงจริงๆ มันเอาอะไรยิงผมวะเนี่ย โอ้โห ผมว่าแล้วทำไมผมตายไวจัง ลูกซอง ยูซัส โอ้โห เหลือเชื่อเลยนะครับ ผมยิงมันเข้าแต่ขาทุกคน เข้าแต่ขาล้วนๆเลย โอ้ย เจอยูซัสไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้กุญแจแสนแปดมานะทุกคน ใช่ โอ้โห มัน มันนั่งสุด มันเอาสุดนะเนี่ยทุกคน โอเค อย่างน้อยก็รับตังค์ภารกิจรายสัปดาห์ย้อมใจนะทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมก็ คิดเห็นยังไงเป็นยังไงก็ ติชมว่าได้นะครับ ก็ผมกากจริง ผมติ่มจริง ผมกลัวจริง ผมยอมรับนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยสภาพเครื่องผมก็ไม่ไหวนะทุกคน เห็นไหมเมื่อกี้มันยัง มันยังหน่วง มันยังแหลกอยู่เลยนะครับทุกคน ก็นั่นแหละฮะ ก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย